สวัสดีค่ะชาวราศีตุลพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋นะคะคลิปนี้เป็นภาพรวมชีวิตและความรักค่ะประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ราศีตุลนะจ๊ะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนคุณดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้จะไม่เจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ ID Line 5166963 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในช่วงจังหวะเวลาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเกี่ยวว่าตัวตนของคุณนะค่อนข้างจะยิ้มได้ยิ้มออกทีเดียวนะแต่ว่าต้องบอกนะคะว่าในเดือนนี้พฤษภาคมนี้เนี่ยคุณจะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่สามารถได้อะไรพร้อมๆกันนะบางคนเนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้เหงาๆโสดๆอยู่นะคะอยากให้ทุ่มเทไปเลือกไปให้พลังงานเกี่ยวกับการงานการเงินเลยนะคะก็ต้องบอกว่าจะเด่นมากนะแต่ถ้าคุณจะเลือกความรักบางคนเนี่ยรู้สึกทุ่มเทความสนใจไปทางเรื่องของความรักการงานกับการเงินก็อาจจะดู drop ๆไปคุณลองชั่งใจดูนะคะว่าสิ่งไหนนะคะสำคัญนะแต่ถ้าเกิดภาพรวมของดวงที่เป็นแบบนี้พลังงานของดวงดาวอยากจะให้ชาวตุลนะคะเลือกการงานการเงินดีกว่านะคะเพราะยังไงยังไงเขาสองสิ่งนี้มันมาจากมันสมองสองมือของคุณความสำเร็จความก้าวหน้าของคุณก็จะทำให้ทุกอย่างนะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะยังไงให้เรายึดคตินะคะไม่มีความรักไม่เป็นไรแต่ถ้าเราสวยแล้วเราหล่อแล้วเราก็รวยด้วยอันนี้จะเลิศมากนะคะเดือนนี้ภาพรวมของดวงของการงานถือว่าก้าวหน้าขยับขยายนะคะผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับแวดวงข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะก็จะได้รับการโปรโมทที่ดีด้วยนะคะ ได้รับเขาเรียกว่าได้รับหยิบจับงานที่สำคัญสำคัญที่ทำให้คุณได้มีโอกาสแสดงศักยภาพหรือความก้าวหน้าต่างๆนะคะ ในตัวตนของคุณ นะแล้วก็แต่เดือนนี้ให้เราระวังปัญหาสุขภาพร่างกายของญาติผู้ใหญ่หน่อยนะคะระวังท่านจะเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ การเงินยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะถือว่าหาได้หาคล่องบอกเราให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าช่วงนี้คุณโสดๆอยู่ความรักไม่ค่อยเลิศมากเราก็ไปทุ่มเทตรงนี้ดีกว่านะคะก็ต้องบอกว่าการทุ่มเทของคุณไม่เสียเปล่าค่ะ ทีนี้เรามาเจาะในเรื่องราวของความรักหน่อยนะคะความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอาจจะมีบรรยากาศของแบบ เหมือนเรารู้สึกว่าอาจจะมีชาวตุลบางท่านบางคนที่เรารู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นช้อยให้ใครอยู่หรือเปล่านะ เรากำลังถูกเลือกอยู่ไหมแล้วเขาจะเลือกเราไหมนะคะบางทีคุณมาลุ้นคิดอยู่กับเรื่องราวแบบนี้ทำให้จิตใจของคุณนะคะไปฝักใฝ่หรือว่าโฟกัสแต่เรื่องตรงนี้ทำให้บางทีเรื่องอื่นเหมือนที่บอกกับพลังงานมัน drop ไปนะคะลองช่วงนี้ลองถ่ายเทพลังงานดูนะคะอะไรที่ไม่สำคัญ กับใจเนี่ยพยายามตัดไปก่อนนะคะจะดีที่สุดนะคือมันมีอะไรมีความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะดูแลกันนะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่คุณก็รู้สึกว่าในความเป็นเพื่อนอันนี้มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างนะคะบางคนเนี่ยโทรคุยกันทุกวันไลน์คุยกันทุกวันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกสถานะตัวเองยังไงดีนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเรารู้ในชีวิตของเขาทุกอย่างเลยนะเป็นยิ่งกว่าที่ปรึกษาเป็นยิ่งกว่า consult นะคะ แล้วในบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความใกล้ชิดต่างๆแต่ถามว่าคุณมีใจให้เขาไหมมันมีไปแล้วล่ะนะแต่ว่ามันก็ หรือบางคนเนี่ยมันทำเหมือนกับ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะแล้วมันก็ยังดูวังวนอยู่กับสถานการณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความไม่ชัดเจนนะ บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องราวของอดีตเก่าๆด้วยนะคะว่าเอ๊ะทำไมแต่ก่อนนี้ เรามีความรู้สึกที่มันดีกว่านี้หรืออะไรที่มันมากกว่านี้แต่ทำไมช่วงนี้มันดูแผ่วๆไปนะ คุณเองอาจต้องใช้ความอดทนนะในการที่จะ ก้าวข้ามผ่านอารมณ์เศร้าตรงนี้ไปได้นะคะ หลายท่านหลายคนพยายามนะคะว่าจะพยายาม เคลียร์นะคะเรื่องราวสถานการณ์ความไม่ชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ได้นะคะเหมือนอยากจะทำอะไรเนี่ยให้มันเด็ดขาดไปเลยนะเอายังไงก็ว่ากันมานะคะจะชอบแบบไหนจะอะไรยังไงนะคะถ้ากักๆอยู่เงี้ยมันอาจจะทำให้เราซึ่งเป็นคนที่ชัดเจนมากเนี่ยก็รู้สึกถึงคำว่าทุกข์ได้นะคะ แต่ว่าพอคิดจะถามหรือจะพูดอะไรไปเนี่ยก็ยังรู้สึกถึงความไม่กล้านะคะแล้วก็กลัวทุกอย่างเนี่ยมันจะ ไม่ได้เป็นไปแบบที่เราคิดแล้วทุกอย่างมันจะสูญเสียไปอย่างเงี้ยดังนั้นช่วงนี้ชาวตุลเลยก็ค่อนข้างต้องพยายามปรับ balance สมดุลกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะถ้าใครมีเรื่องตรงนี้อยู่นะคะก็เหมือนกับต้องพยายามทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้อะค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้อะนะแต่ว่า บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณเสียเปรียบแต่ว่าคุณก็ไม่พร้อมที่จะให้ความจริงมันกระจ่างชัดเพราะคุณก็ไม่อยากจะเสียอะไรตรงนี้ไปนะคะดังนั้นเดือนนี้ถ้าใครมีความคลุมเครือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะความไม่ชัดเจนในรูปแบบต่างๆลองปรับสมดุลเคมีพลังงานตัวเองดูสิคะบวกลบเรื่องที่สำคัญกว่าตอนนี้ดวงคุณขึ้นในเรื่องของชีวิตการงานการเงินความสำเร็จที่มาจากตัวตนของคุณเองดังนั้นขอให้ไปทุ่มเทกับตรงนี้ก่อนเพราะจริงๆในเรื่องของความรักเรื่องของคู่เนี่ยบางทีเราต้องไปอิงกับอีกคนหนึ่งอะซึ่งบางทีคนคนนั้นก็ยังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้มันอาจจะทำให้เราต้องเสียพลังงานเกิด toxic ทางอารมณ์เกิดพลังงานลบในใจบางคนถึงขั้น หม่นหมองบูลลี่ตัวเองอะไรไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะคะดังนั้นเลือก อยู่แบบ strong นะคะแล้วก็ใช้พลังงานความเข้มแข็งเนี่ยขับเคลื่อนตัวเองขึ้นไปนะคะ ให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายตามเราบ้างนะให้เขารู้ว่าถึงไม่ถ้าไม่มีเราเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะดีสักกว่านะอยากจะแนะนำแบบนี้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้เองเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดของคุณด้วยนะเพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเป็นคนพูดที่ตรงไปตรงมานะคะค่อนข้างชัดเจนดังนั้นคุณจะสื่อสารหรือจะพูดอะไรกับใครช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังตรงนี้หน่อยเพราะบางทีคำพูดคำจาเราอาจจะไปทำร้ายคนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจได้นะคะอันนี้ก็ฝากเตือนมาตรงนี้นิดนึงนะ เรื่องการลงทุนของชาวตุลนะคะเดือนนี้อยากจะให้เป็นไปในเรื่องของงานหลักก่อนนะใครมีงานหลักก็การเงินจะมาจากงานหลักการลงทุนต่างๆที่คุณมีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยก็ยังไม่ได้แนะนำมากนะคะแต่ถามว่าคุณมีโชคมีลาภไหมช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่ามีนะอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือจะมาจาก การไปทำบุญทำกุศลนะคะ ได้ด้วยค่ะแล้วก็หรือเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะคะที่มีความเสี่ยงต่ำๆเนี่ยก็จะเหมาะกับคุณที่สุดนะคะ ทีนี้นะคะอีกด้านหนึ่งก็คือว่าคุณถ้าใครหวังอะไรไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมต่างๆสิ่งที่คุณควรจะได้รับสิ่งความถูกต้องนะคะหรือบางคนรอตำแหน่งรอเงินรอโอกาสที่มันควรจะต้องเป็นของเรานะคะต้องบอกว่าในเดือนนี้สิ่งที่คุณรอคอยหรือความยุติธรรมต่างๆต้องมาเป็นของคุณค่ะแต่อาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องของความรักเท่านั้นเองนะคะใครที่ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆนะคะเดือนนี้คุณจะได้ประโยชน์ได้รับชัยชนะนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องคดีความต่างๆนี่ก็ถือว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยค่ะ ใครอยากจะไปสอบแข่งขันหรือสอบสมัครงานอะไรนะคะช่วงนี้ถือว่าดวงเปิดดวงส่งสำหรับชาว ตุลด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เดือนนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวตุลนะคะหมั่นนะคะเสริมดวงนะคะทำบุญนะคะเพื่อเพิ่มพลังบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะอาจจะสวดมนต์เจริญสติทำสมาธินะคะได้หรืออาจจะทำทานนะคะช่วยเหลือ คนยากไร้นะคะหรือแม้กระทั่งสัตว์ยากไร้นะคะหรือว่ามูลนิธิสัตว์ต่างๆมูลนิธิสัตว์เนี่ยนะคะที่เขา มีคนดูแลที่เขาขาดแคลนเรื่องอาหารอะไรอยู่เงี้ยอันนี้ก็ถือว่าได้บุญสูงทีเดียวนะคะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ